หล่อสวยลดครึ่งนึง แต่ถ้าเงินถึงอ่ะ ส่งตรงถึงบ้านเลยจ้า แม่ค้าออนไลน์อย่างเรา เราไม่มีเวลามานั่งสนหรอกว่าใครจะพูดจะว่าอะไร เพราะเราได้ทำในสิ่งที่ใจเรารัก เราไม่เคยสนว่าเราจะต้องไปสู้รบปรบมือกับใคร เพราะเรากำลังสู้กับใจตัวเองอยู่ทุกวัน และในแต่ละวันเราแทบจะไม่เคยพักเลย เราไม่เคยมีเวลามานั่งแคร์พวกที่มือไม่พายจะพูดอะไร เราคิดทุกคืนว่าเราจะพายยังไงให้ไกลกว่าเดิม ปล่อยให้เขาพูดไปสิ ไม่ต้องมานั่งสนหรอกคำดูถูกนินทาของใครๆ ชีวิตเราเองเราเลือกเอง ใครจะมายุ่งอะไรกับเราได้ เราสู้เพื่อพยายามที่จะสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง เหน็ดเหนื่อยเท่าไหร่ เราเต็มใจทำด้วยแรงที่มี อดทนเพื่อที่จะมีวันพรุ่งนี้ที่ดี ตัวเราเองไม่เป็นไร แค่ทุกคนกินอิ่มสุขใจ เราก็สบายดี เรายินดีที่จะทำ ยินดีที่จะสู้ ยินดีเสมอกับทุกๆอย่างทุกๆสิ่ง และโอกาสในชีวิตที่ผ่านเข้ามา